OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho ในซีรีส์ของวิดีโอเนื้อเรื่อง Honkai Star Rail นะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวของจุดกำเนิดสหพันธ์ Xianzhou เมืองหรือดวงดาวดวงที่สอง ที่กลุ่มผู้บุกเบิกบนรถไฟ Astral Express ได้มุ่งหน้าไปนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั้นกำเนิดขึ้นเมื่อราวๆ แปดพัน ปีที่แล้ว นับจากปีบุกเบิกที่ไม่ใช่ปีของยุคอัมพันธ์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่งง ตรงส่วนนี้ผมจึงจะขออธิบายเกี่ยวกับหลักการนับเวลาในเกมมันก่อนละกันนะครับ ภายในเกม Honkai Star Rail นั้นจะมีการนับเวลาหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองแบบ แบบแรกปฏิทินปีการบุกเบิก และแบบที่สองปฏิทินยุคอัมพันธ์ มาเริ่มกันที่การนับเวลาแบบแรกครับ การนับเวลาแบบปฏิทินปีการบุกเบิก ปฏิทินปีการบุกเบิกครับ เป็นปฏิทินการนับเวลาที่ใช้โดยรถไฟ Astral Express ว่ากันว่าการนับเวลาแบบปีการบุกเบิกนั้น มีต้นกำเนิดมาจากดวงดาวอันโดดเดี่ยวเฮกานาซึ่งเป็นบ้านเกิดของเทพดาราแห่งการบุกเบิกอากิวิลี่ครับ ปฏิทินปีการบุกเบิกนั้นครับ เป็นระบบปฏิทินที่ในหนึ่งปีจะแบ่งออกเป็น สิบสอง เดือน โดยในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีความสั้นความยาวไม่เท่ากัน ว่าง่ายๆก็คือปฏิทินปีการบุกเบิกเนี่ยครับจะมีการนับเวลาคล้ายๆกับในชีวิตจริงเลย ซึ่งว่ากันว่าครับดวงดาวมากมายที่ตัวของอากิวิลี่เทพดาราแห่งการบุกเบิกเคยไปเยือนมาก่อน ก็ยังคงใช้ปฏิทินชนิดนี้ในการกำหนดวันและเวลาเช่นเดิมครับ การนับเวลาแบบที่สอง แบบปฏิทินยุคอัมพันธ์ การนับเวลาแบบปฏิทินยุคอัมพันธ์ครับเป็นการนับเวลาที่ใช้กันทั่วไปในกาแล็กซี่ โดยมีองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเป็นผู้สร้างระบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ผลักดันให้ทั่วทั้งกาแล็กซี่เนี่ยใช้ระบบนี้ในการนับเวลาครับ ซึ่งในส่วนขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวคือองค์กรอะไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมขอติดเพื่อนๆเอาไว้อธิบายในคลิปถัดไปก่อนนะครับ ซึ่งยุคอัมพันธ์นะครับจะเริ่มนับเวลาคร่าวๆตั้งแต่ที่เทพดาราแห่งการอนุรักษ์คิวริพอตได้ถือกำเนิดขึ้นมา โดยในทุกๆหนึ่งยุคอัมพันธ์นั้นจะนับจากทุกๆการเหวี่ยงค้อนของคิวริพอตเพื่อก่อสร้างกำแพงขึ้นมานั่นเองครับว่าง่ายๆก็คือเหวี่ยงค้อนเสร็จหนึ่งครั้งก็จะนับปียุคอัมพันธ์เพิ่มขึ้นหนึ่งยุคนั่นเองครับ แต่เนื่องจากช่วงเวลาที่คิวริพอตเนี่ยครับเหวี่ยงค้อนในแต่ละครั้งไม่เท่ากัน มันจึงทำให้ระยะเวลาในแต่ละหนึ่งยุคอัมพันธ์นั้นมีไม่เท่ากันครับ ซึ่งหากจะเปรียบเทียบยุคอัมพันธ์กับปีแห่งการบุกเบิกแล้วก็ระยะเวลาหนึ่งยุคอัมพันธ์ก็จะมีประมาณเท่ากับ เจ็ดสิบหกถึงสองร้อยสี่สิบ ปีของปีบุกเบิกนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดอธิบายมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วไอเทพดาราแห่งการอนุรักษ์อย่างคิวริพอตเนี่ยมันเหวี่ยงค้อนเพื่อสร้างกำแพงอะไรขึ้นมา ตรงจุดนี้ครับทางตัวเกมได้อธิบายให้เราฟังว่าตัวของเทพดาราแห่งการอนุรักษ์คิวริพอตนั้นรับรู้ว่าในอนาคตอันใกล้การกลืนกินครั้งใหญ่ในจักรวาลเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ดังนั้นครับตัวของเขาจึงได้เริ่มทำการสร้างกำแพงผนึกอันแข็งแกร่งขึ้นมา โดยกำแพงที่ว่านั้นเนี่ยก็มีความยาวนับปีแสงเลยทีเดียวครับ เพื่อเป็นการแบ่งแยกและปกป้องโลกของเหล่าสิ่งมีชีวิตจากการกลืนกินนั่นเอง โอเคครับ กลับมาเข้าสู่เรื่องราวหลักของวันนี้ ถ้าหากเราอ้างอิงจากการนับเวลาทั้งสองแบบแล้วเราก็ ปดพัน ปีตามตำนานของ Xianzhou เนี่ยครับก็น่าจะเป็นการนับเวลาแบบปฏิทินการบุกเบิกนั่นเองซึ่งเมื่อ แปดพัน ปีก่อนครับได้มีอาณาจักรโบราณแห่งหนึ่งโหยหาซึ่งความเป็นอมตะอาณาจักรโบราณแห่งนี้ครับได้ส่งบรรพบุรุษของชาว Xianzhou ไปยังทะเลแห่งดวงดาวเพื่อตามหาพลังแห่งความเป็นอมตะซึ่งในการเดินทางผ่านความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเป็นระยะเวลายาวนานถึง สองพัน ปีนะครับมันก็ได้ทำให้เหล่าบรรพบุรุษของชาว Xianzhou ได้พบเจอเข้ากับเทพดาราแห่งการเฟื่องฟูเย่าสือตัวของเฟื่องฟูครับได้มอบพลังแห่งความเป็นอมตะให้กับบรรพบุรุษของชาว Xianzhou แต่พลังแห่งความเป็นอมตะที่เหล่ามนุษย์ใฝ่หานั้นเนี่ยครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเสมอผลข้างเคียงของความเป็นอมตะที่พวกเขาได้รับนั้นก็คือเมื่อระยะเวลาผ่านไปผู้ที่มีพลังความเป็นอมตะนั้นจะกลายเป็นภัยพิบัติที่ไม่มีวันตายครับซึ่งในตัวเกมเนี่ยจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ามาราสตรักซึ่งผู้ที่เป็นมาราสตรักนะครับก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และกลายเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติของมนุษย์ไปซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาความสงบสุขของสหพันธ์จึงจบลงด้วยความเจ็บปวดณช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายของสหพันธ์ Xianzhou นั่นเองครับเทพดาราแห่งการล่าสังหารลันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาได้ใช้พลังของตัวเองในการช่วยเหลือเหล่าบรรพบุรุษของชาว Xianzhou ที่กำลังจะล่มสลายลงไปและตั้งแต่นั้นมาครับ Xianzhou ก็กลายเป็นสาวกและผู้ติดตามของลันในที่สุด ห้าพัน ปีต่อมาหลังจากนั้นสหพันธ์ Xianzhou ก็ได้เดินทางไปทั่วทั้งจักรวาลอันกว้างใหญ่ผ่านเรือขนาดยักษ์ทั้งหกลำภายใต้การชี้นำของลานเทพดาราแห่งการล่าสังหารนั่นเองครับโดยหัวหอกที่คอยต่อสู้ในนามของเทพล่าสังหารของสหพันธ์ Xianzhou นั้นก็มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนครับแบ่งออกเป็นหนึ่งจอมพลและหกนายพลซึ่งในตอนนี้ครับท่านจอมพลของเรานั้นทางตัวเกมก็ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อออกมานะครับว่าเขามีชื่อว่าอะไรกันแน่หรือถ้าเกิดผมตกหล่นข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆที่รู้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับแต่กลับกันครับนายพลทั้งหกคนนั้นได้มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วซึ่งทั้งหกคนนั้นได้แก่ผู้ปราดเปรียวว่องไวเฟยเซียวผู้แข็งแกร่งและชอบธรรมก้วยเอียนผู้รอบคอบและซับซ้อนเหยากวงผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังฉวนซวนผู้ลึกลับและยุติธรรมยูวูและสุดท้ายครับผู้เฉลียวฉลาดและกล้าหาญจิงหยวนซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าพวกเขาเหล่านี้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นหัวหอกที่ตัวของเทพแห่งการล่าสังหารลันให้การยอมรับนั่นเองครับแต่ในส่วนของเป้าหมายสูงสุดของเทพแห่งการล่าสังหารคืออะไรในตอนนี้เราก็ไม่อาจทราบได้ครับซึ่งเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปในอนาคตครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของต้นกำเนิดของ Xianzhou นั่นเองครับส่วนในคลิปวิดีโอถัดไปนั้นผมจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอให้เพื่อนได้รับชมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ